กรุงเทพมหานครมีแหล่งเรียนรู้ให้ประชาชนได้ท่องเที่ยวและศึกษาประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการชมสถาปัตยกรรมวังเก่า ชมพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของคนกรุง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งวันนี้รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพจะนำเสนอแหล่งเรียนรู้ผ่าน สาม สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวกัน ได้แก่พิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาด มิวเซียมสยาม และพิพิธบางลำพูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสถานที่ที่ด้านหลังของกู๊ดตรงนี้นะคะ ก็คือวังสวนผักกาดซึ่งในอดีตนั้นเคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิพินิจและหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตรปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ประชาชนเข้าไปเยี่ยมชมกันค่ะ ซึ่งด้านในจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
อาได้ค่ะ
จ้ะ ขอโทษนะคะ
ในสมัยก่อนพิพิธภัณฑ์วังสวนผักกาดเคยเป็นสวนปลูกผักกาดมาก่อน หลังจากนั้นก็ได้มีการสร้างเรือนไทยเป็นที่ประทับของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิ์พินิจและเป็นสถานที่สะสมศิลปะและโบราณวัตถุล้ำค่าของท่าน เพื่อเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชมกันค่ะ โดยเรือนไทยที่นี่จะมีทั้งหมด แปด หลัง ซึ่งแต่ละหลังก็จะเก็บรักษาโบราณวัตถุต่างๆ เช่น พระพุทธรูปสำริดสมัยต่างๆ ภาชนะเบญจรงค์ เครื่องถมเงินและถมทอง ของมีค่าที่หาชมยากมากในปัจจุบัน หรือหากใครชื่นชอบในเรื่องราวของโขน หรือเรื่องราวในวรรณคดีอย่างรามเกียรติ์ แนะนำให้มาศึกษาค้นคว้าได้ที่เรือนไทยหลังที่ หก เลยนะคะ ในส่วนของเรือนไทยหลังที่ เจ็ด และ แปด จัดแสดงเครื่องถ้วยและเครื่องแก้วจากแหล่งต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศให้เราได้ชมกัน แต่ไฮไลท์สำคัญจะอยู่ที่หลังที่ แปด โดยจะมีแจกันรูปผักกาด ซึ่งมีความสวยงามและเป็นสัญลักษณ์ของวังสวนผักกาดแห่งนี้ค่ะ
ด้วยนิสัยและความรักในการสะสมของเสด็จในกรมทำให้ทรงสามารถรวบรวมโบราณวัตถุล้ำค่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งคนรุ่นหลังอย่างเรานั้นสามารถมาเรียนรู้และชื่นชมได้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้และชื่นชมโบราณวัตถุล้ำค่ากันไปแล้ว อีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่จะพาไปเยี่ยมชมกันในวันนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นเอกราชของชาติไทยได้เป็นอย่างดี ที่นั่นก็คือมิวเซียมสยามค่ะ
มิวเซียมสยามตั้งอยู่ที่ถนนสนามชัย เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร หากคุณผู้ชมจะเดินทางมาที่นี่ก็จะสะดวกและง่ายมาก เพียงแค่ใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที แล้วมาลงที่สถานีสนามชัย เดินขึ้นมานิดเดียวก็จะถึงมิวเซียมสยามแล้วล่ะค่ะ มิวเซียมสยามเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งแรกที่เน้นการสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ในการชมพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบของแหล่งเรียนรู้ที่น่ารื่นรมย์ และช่วยยกระดับมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ให้กับประชาชน ภายในมิวเซียมสยามจะมีการจัดแสดงนิทรรศการแบบถาวร และนิทรรศการแบบหมุนเวียน แบ่งการจัดแสดงเป็นห้องๆทั้งหมด สิบเจ็ด ห้อง ในแต่ละห้องจะมีเรื่องราวแตกต่างกันออกไป กู๊ดเลยพาคุณผู้ชมมาชมห้องที่เป็นไฮไลท์สำคัญ เริ่มจากห้องแรก ซึ่งมีชื่อว่าห้องไทยตั้งแต่เกิด ห้องนี้จัดแสดงลำดับและพัฒนาการความเป็นชาติไทยที่เกิดความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถูกนำเสนอในระบบแสง สี เสียง และโมเดลจำลอง ในรูปแบบเสมือนจริง เดินต่อมาอีกหนึ่งห้องที่กู๊ดว่าคุณผู้ชมต้องชอบแน่นอน ห้องนี้มีชื่อว่าห้องไทยโอนลี่ เราจะได้ชมสิ่งของที่จัดแสดงที่ไทยมีไทยทำ แต่ประเทศอื่นไม่มี ไม่ว่าจะเป็นนางกวักที่มีรูปร่างน่ารักตะมุตะมิ หรือจะเป็นเมนูอาหารที่ประเทศของเราได้คิดค้นสูตรน้ำจิ้มมากมายให้เข้ากับรสชาติอาหาร รวมถึงอาหารเมนูต่างๆที่เราตั้งชื่อขึ้นเอง เรียกได้ว่าไทยโอนลี่อย่างแท้จริง และห้องสุดท้ายที่กูชื่นชอบเป็นพิเศษ ห้องนี้มีการจำลองห้องเรียนในสมัยก่อน ให้เราได้หวนคิดถึงเรื่องราวสมัยวัยเรียนที่เคยผ่านมา เปรียบเสมือนเราได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายห้องที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่เราได้ชมนิทรรศการต่างๆของมิวเซียมสยามกันไปแล้ว ยังมีอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของคนกรุงในอดีตที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ นั่นก็คือพิพิธบางลำพู พิพิธบางลำพูตั้งอยู่ที่ถนนพระสุเมรุ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านชลทิศชัยจันทร์นะคะ
ครับ
ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณครูครับ
อยากให้เล่าเรื่องของความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์บางลำพูให้ฟังหน่อยนึงค่ะ
ครับ สำหรับความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์บางลำพูเนี่ยเอ่อเฉพาะอาคารที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยก็เกือบร้อยปีแล้ว
ค่ะ โอ้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราพูดตรงเนี้ยเราก็ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ที่เราสามารถเห็นภาพได้ เราเล่าเรื่องราวได้ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนดีกว่า
ได้ค่ะ
นะครับ เชิญครับ พิพิธภัณฑ์นะครับของ
อืม
ชุมชนบางลำพูนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแหล่งรวมของดีนะครับ มาถึงเราก็จะเห็นนะครับ
น้องทำอะไรคะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตสมัยก่อนนะครับ เวลาเราปิดวิกแสดงหนังเนี่ยครับก็จะใช้สังกะสี ตรงสังกะสีเนี่ยมันก็จะมีรูผุๆไว้นะครับ
อ๋อ ก็จะมีเด็กๆมาแอบดู
เด็กหรือว่าผู้ที่ไม่มีรายได้รายได้น้อยอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเจาะรู
อืม
อันนี้อันนี้เราก็จะเป็นชุดลิเกนะครับโรงลิเกหอมหวนสมัยก่อนก็ดังมากนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชุดได้นะครับเราก็โบกมือนะครับเราก็จะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ
อันนี้อะไร อืม อืม
ทีนี้เราก็ลองมาเดินเข้าสู่บางลำพูในอดีตนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ร้านกาแฟดูสิครับกาแฟแก้วละเท่าไหร่เอง
อืม อืม
หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับราคาอันนี้คือราคาจริงๆใน
อืม สมัยนั้น
สมัยนั้น ร้านรองเท้าร้านเสื้อนพรัตน์ตั้งหัวเสง
เรียกได้ว่าเป็นย่านที่มีความหลากหลายมากเลยนะคะ
มาถึงชุมชนบางลำพูเห็นไหมครับว่าทำไมเราถึงตั้งชื่อว่าพิพิธบางลำพูนะครับ
อาค่ะ
บางลำพูเนี่ยไม่ได้มีแค่ชุมชนเดียวนะครับแต่รวมชุมชนสำคัญสำคัญถึงเจ็ดชุมชนด้วยกันนะครับชุมชนเหล่านี้รวมกันเราเรียกว่าบางลำพู
อ๋อค่ะ
นะครับ มาถึงอีกจุดสำคัญนะครับของพิพิธบางลำพูแห่งนี้
ค่ะ
เมื่อพูดถึงบางลำพูนะครับก็แสดงว่าต้องมี
ค่ะ ต้นลำพูอา
อ่าใช่ครับต้นลำพูทีนี้พอมีต้นลำพูเนี่ยเขาก็จะคู่กับ หิ่งห้อย
อืม
นะครับอ่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือต้นลำพูจำลองนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้นลำพูที่ใหญ่ที่สุดบริเวณเนี้ยก็ได้ตายไปนะครับทีนี้เนี่ยก็เราก็สร้างต้นจำลองไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ว่ามีส่วนที่เป็นของจริงอยู่นะครับก็คือมี
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
กิ่งเนี่ยครับก็ชาวบ้านนะครับชาวชุมชนบางลำพูเนี่ยเขาตัดไว้นะครับแล้วเขาก็มอบให้พิพิธภัณฑ์นะครับพอเราเอามือลูบไปอย่างเงี้ยครับก็เหมือนมีแสงหิ่งห้อยขึ้นมานะครับ
โอ้ หลายคนมักจะพูดกันนะคะว่าอดีตก็คือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว แต่การที่เราสามารถย้อนเวลากลับไปสัมผัสไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในอดีตได้ ก็ทำให้เรานั้นรักแล้วก็ภูมิใจในความเป็นไทยมากขึ้นนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ สำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า มิวเซียมสยามอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สถานีใด หนึ่ง สถานีสนามชัย สอง สถานีสามยอด ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ ได้ทั้ง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division